กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับรายการไก่กูพาวเล่นเกมครับ ตอนนี้เราอยู่เกมมาใหม่ครับ เป็นเกมภาคต่อของ Dragon Nest นะครับ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่มันชื่อว่า Dragon Nest ทู Evolution นะครับ เป็นเกมมาใหม่ครับ แต่จริงๆมาตั้งนานแล้วแหละ มาประมาณที่ที่แล้วแต่อยากเล่นอาทิตย์นี้ทำไมหรอทำไมหรอ ลองไปดูอาชีพกันเลยดีกว่า ไปไปไป เกมนี้ก็มีสี่อาชีพด้วยกันครับ อย่าง Warrior ครับนักดาบครับ เกมนี้บางอาชีพก็เปลี่ยนเป็นเพศนะครับ แต่อาชีพนี้เปลี่ยนไม่ได้ ตายหาแล้ว เอาเตือน อย่างอาชีพ นักธนูครับก็เปลี่ยนอาชีเปลี่ยนเพศไม่ได้โอ้ ไม่ดีเลยไม่ดีเลย แต่อาชีพนักเวทเปลี่ยนเพศนะครับนี่ก็คือของเพศหญิง โอ้ว้าว โอ้แสงอือหือ อันนี้ของเพศชายครับ โอ้โหแตกต่างกันมากครับ อันนี้ก็คือ นักเวท support ครับ หืม ช่างมาครับ โอ้นี่ก็เปลี่ยนเพศไม่ได้ได้ไม่ได้ครับ เกมนี้ก็สามารถแต่งตัวละครได้หลายแบบนะครับอย่างแบบทรงผมทรงผมทรงผมอย่างนี้อย่างนี้รู้อย่างนั้น เออแต่เอาหน้าตาเปลี่ยนเป็นสีนี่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  ปึ๊บปึ๊บมีท่าทาง ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหสุดเก่งใจก็มีแค่นี้แหละ ลองตัดเข้าในเกมกันเลยดีกว่าไป
ตอนนี้เรา
ก็อยู่กับเกมครับ โอ้โหนี่นักดาบของพี่เองดูดูชัดดีๆ ทำไมกันหรอทำไมกันหรออุ้ยแหลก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  ปั๊บโอ้โหเกินไปกดปุ่มนี้เพื่อทำ quest อัตโนมัติครับ ก็เหมือน MMORPG ทั่วไปครับ เฮ้ย เฮ้ย ใครอะ รู้จักเราก็ไม่ต้องสนใจมัน แค่นั้นเอง ยากตรงไหน วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว นั่นคือจุดทำ quest กันเลย อะไรกันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ เอา ผมต้องถามไม่ใช่หรอรายงานต่อต้านจุดจุดจุด แล้วได้รายละเอียดของชายชุดดำกันหรือ โอเค อันที่จริงแล้วข้าถ้าข้าจะไม่ผิดล่ะ ไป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 เอาประเทศนี้ไม่ได้ถูกตีมานาน นับสิบปีแล้ว เอาเฮ้ย เอา ใครหรอ เขาเรียกว่าดาร์คคิงอ่ะ ดาร์คคิง เขาคือมีนามว่าดาร์คคิง ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นสมาชิกของ โรยาคิง และยังเป็นหนึ่งผู้สังหารของดราก้อนคนแรกด้วย โอ้มึงเก่งที่ไหมแต่โชคตาพลิกผันเขาดูดซับพลังอามานีของ ดาร์กดราก้อนไปเฉยเลย ต่อมาเขาก็ล้มพ่ายในสนามรบแล้วกลายเป็นดาร์กดราก้อนในที่สุด โอ้โหอลังการ นอกจากนี้เขายังสังหาร ซีดราก้อนและกวาดล้างไปทั่วท้องทะเลเกินไป มันเก่งไปแล้วไอเนี่ย เก่งไปแล้วสัสสัส โอ้โหไม่มีใครรู้ตัวตนที่แท้จริงของเขาหรอก ฆ่าไปเลย ปั๊บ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 ฆ่าไปเลย ไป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  โอ้ยฆ่าไม่ได้ด้วยเกิน เวลเจ็ด ได้ skill มาใหม่ กับอะไรใหม่ๆไปไปต่อ ปั๊บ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  โอ้ นั่นคือรายการ ไม่ดูหรอก ไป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  นี่เดี๋ยวเราจะเล่นตรงนี้ โอ้ย อ๋ออันนี้ยัง ไม่ต้องตามในเรื่องหรอ ไปต่อไปต่อ ฮ่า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  ฮ่าไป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  ไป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  เฮือเฮือเฮือโอเค ใช้ skin สามถึงหก อ่ะอ๋อ up skin <laughs> โง่ไปเถอะกู นี่ไง ชิป ชิป เอาหมดเลยได้ไหม ติดตั้ง ปึ๊บ โอเคเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไป โอ้ย แต่ขี่ก็ยังปลดล็อก quest ก็ยาวนานมาก ตายแล้ว เมื่อไหร่จะโซเทพวะเนี่ย โอ้พูดปั๊บมาปุ๊บเลยสัตว์ มาแล้วเหรอ นี่กัน ด่านนี้ เรากำลังขี่มังกร มือใช้เปล่า ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ ลงเดียวเรามาแล้ว ปั๊บ มาสิครับมาสิครับมาสิครับมาดาบพี่ใหญ่น้องดาบใหญ่จริงๆใหญ่จนถือหนักแล้วแม่งใหญ่กว่าตัวกูอีก แม่งเอ้ยมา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  ต่อไปไปเขตที่สองครับ วงแหวนไปค่ะ ดาบฟัน ยา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห แม่งทิ้งดาบใช้หมัด เกินไปละ เกมที่นี่เกมนี้ มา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  เอื้อ เอื้อมาสิมาสิ มีปัญหาอะไรหรอมีปัญหาอะไรหรอ ทำไมหรอทำไมหรอ โอ้ monster นั้นถูกทำลาย หาทางออกให้เร็วที่สุด มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห แม่งเอ้ย ตายยากตายเย็นเว้ย ทำไมหรอไม่หรอวัดสิครับมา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  ตายยากจริงๆหาย หาย เราต้อง ใช้ skill ประดับ ในการ กวาดอย่างนี้ โอ้โหยังมีอีก เกมนี้ไม่มีระบบ ต่อสู้อัตโนมัติครับ เพราะผมหาแล้วมันไม่มี หรือมีแต่มันต้องปลดเวลสิบก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ ไม่น่ามีมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน แต่รู้เดียวเราต้องฆ่ามันให้หมด อย่าให้เหลือ ย่า ถึงบอสมาแล้วถึงบอสมาแล้ว นี่ นี่มาสิ มาสิ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อลังการเกินอลังการเกิน skill พี่มาลาครับปัง ป้องเป่ง ปัง ตายชนะ ในที่สุดข้าก็ชนะแล้ว ชัยชนะสุ่มกล่อง ปั๊บ โอ้ดีหน่อยดีหน่อยดีหน่อย แต่ไม่รู้มันใช่ของชีพแล้วเปล่านะ ไม่แน่ใจ โอเค ฟังก็ยูสร่วมกับดาร์กงั้นหรือ โอ้มาเปลี่ยนสิ เฮ้ย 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 ไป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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่ง แล้วกูมีสักขี่จริงเปล่าวะ สักขี่ โอ้โห นี่ว่าโอ้ย เฮ้ย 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 เราจะได้สักขี่ตอนนี้แหละ ขอโทษจริงๆทำไมอ่ะพวกสัตว์ถึงไม่ชอบข้า ไม่รู้ ไม่ชอบไม่ชอบเราเปล่าวะ เดี๋ยว นะ ไม่มีการรังการฝึกซ้อมฝึกซ้อมเลยเหรอ ไม่งี้เหรอ เอาจริงอ่ะ โอ้ย แม่งสีดำไม่ถูกใจสีขาว โอ้โหมีอย่างนี้ด้วย ปึ๊บปึ๊บ มันยังไม่ถูกใจเฮ้ยเฮ้ยมันจะไปไหนเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค กดปุ่มนี้กดปุ่มนี้เพื่อวิทยาการ กดปุ่มนี้เพื่อออก กดปุ่มนี้ก็ขึ้น เจ๋งอ่ะ ไป เข้าสู่เขตเมืองกัน ไปไปไป โอ้เราถึงเขตเมืองแล้ว โอ้ยแม่งคนเยอะเลย คนเยอะจัดจัด อือหือ โอเค ปึ๊บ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  ข้าม อัตโนมัติ เฮ้ยอย่าดูถูกกันว่าข้าเตี้ยนะ เออเจ้าแน่ใจเหรอลุงของข้าไม่เคยพูดถึงเลย แน่ใจสิ แน่นอนอยู่แล้ว เอา ไปซะแล้ว อู้จะไปเลยเรากำลังบิน เวลเก้า โอ้ เรามาที่ไหนวะเนี่ย ที่เดิม โอ้ นี่ มี monster แล้ว ยะ โอ้ยแม่งยังอึดเลยสัตว์ มา ฆ่าจะฆ่า monster อุ้ยหา monster ในแบบนี้มาต้องนานแสนนานแล้วเว้ย แม่งคิดว่าไม่มีแล้วนะ มา บ้างโอ้ยโอ้ย มาสิมาสิถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ลิงก์ใต้คลิปเลยครับถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณครับบ๊ายบายจ้าโชคดีๆครับไปละบ๊ายบาย ฮะอันนี้คือ quest เหรอ ตายแล้วกูไปตีอย่างดีเลย ไปละจุ๊บจุ๊บ